เฮ้ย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  นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ ทำไมเมืองอี้เฉิงเกิดแผ่นดินไหว
อาซัว
อาเจ้า
วังใต้ดินจะถล่มแล้ว
ทำอย่างไรถึงหยุดการถล่มได้
เอากระบี่อี้อ๋องกลับไปเสียบไว้ที่แท่นกระบี่
นี่คือพลังของกระบี่อี้อ๋องกับกาย
เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ตลอดเลยล่ะ
แน่นอนสิ ข้าหมายถึง ข้าต้องเฝ้าเจ้าอยู่แล้ว หากเจ้าตายไปใครจะเปิดศิลาไร้อาวรณ์เป็นเพื่อนข้า
อาซัว
เมืองอี้เฉิงมีค่ายกลผนึกวิญญาณเจ้าทำลายพันธนาการได้ยังไง
แค่บังเอิญเท่านั้น
บังเอิญเหรอ แค่บังเอิญเจ้าก็ทำลายพันธนาการพันปีของเมืองอี้เฉิงได้ฟานเย่ เจ้าทำลายพันธนาการได้เกี่ยวข้องกับผนึกผลาญวิญญาณเจ็ดดาราของเจ้าใช่ไหม
เทียนหัวกับฉางซานบอกเจ้าเหรอ
เจ้าอย่าโทษพวกเขาเลยข้าบังคับเองเจ้าบอกข้ามาตามตรงเจ้าช่วยข้าด้วยการแลกกับดาวที่ดับไปใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ช่วยเจ้า หากกระบี่อี้อ๋องถูกทำลายเมืองอี้เฉิงก็ถูกทำลายทุกคนจะต้องตาย
แต่ตอนนั้นกระบี่อี้อ๋องกลับเข้าแท่นกระบี่แล้ว เจ้าไม่ขวางไว้แทนข้าคนที่ตายก็จะมีแค่ข้า
เจ้าถามมากมายขนาดนี้อยากได้ยินคำตอบแบบไหนจากปากข้ากันแน่
เรื่องของเมืองอี้เฉิง เจ้าจำได้แค่ไหน
จำได้ทั้งหมด
เช่นนั้น เรื่องของมู่มู่ล่ะ
ข้าบอกว่าจำได้ทั้งหมด ก็แปลว่าจำได้ทั้งหมด
เจ้าตำหนักท่านฟื้นแล้วเหรอ ข้ามาผิดเวลาใช่ไหม
เจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะ
ข้ามาผิดเวลา
เจ้ามาได้เวลาพอดี ให้เจ้าตำหนักของเจ้าดื่มยาก่อนข้ามีธุระต้องทำ
เรื่องอะไร
โอ้
เรื่องที่ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า
นี่คือสิ่งที่เจ้าบอกว่าจะใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าเหรอ
หอปู้จีของพวกเจ้าใหญ่โตขนาดนี้ถ้าไม่ทำการค้าปล่อยวางไว้ก็สิ้นเปลือง ไม่สู้เอามาใช้หลอมยาดีกว่า
หอนี้ข้าเป็นคนซื้อมา เจ้าจะยืมใช้ ก็ต้องจ่ายเงิน
หลันหลินก็กดขี่อาจารย์ข้าแบบนี้พวกเจ้าเป็นปีศาจทำไมทำเหมือนเซียน อีกอย่างข้าไม่ได้หลอมให้ตัวเองซะหน่อย
แล้วเจ้าหลอมให้ใคร
หลอมให้เจ้าตำหนักของเจ้า ข้าไม่ชอบติดค้างน้ำใจใคร เจ้าช่วยข้าไว้ ข้าก็ควรจะหาวิธีช่วยเจ้า
คิดว่ายาเจ้าจะมีประโยชน์ไหม
ถึงยังไงก็ไม่มีวิธีอื่นมิสู้ลองวิธีของข้ายังไงก็ดีกว่ารอให้อาการป่วยเจ้ากำเริบ เจ้าจะไม่เชื่อวิชาโอสถของข้าก็ได้แต่เจ้าคงเชื่ออาจารย์ข้าใช่ไหม กระดองเต่าส่งข่าวมาอาจารย์ถ่ายทอดด้วยตัวเองรับรองไม่ต้องกังวล เฮ้ย อาจารย์ ท่านมาได้ยังไงอ่ะ
กระดองเต่าที่อาจารย์ให้เจ้าแตกแล้วใช่ไหม ข้ารู้สึกได้ว่ากระดองเต่าแตกเลยตั้งใจมาดูฟ่านเย่ละ อ๋อทะเลาะกันเหรอ
อาจารย์ ก่อนหน้านี้ฟ่านเย่คุยอะไรกับท่านกันแน่พอเขากลับมาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน
เจ้าว่าพวกเจ้าสองคน คนหนึ่งน่ากลัวอีกคนดุร้ายพวกเจ้าปิดประตูทรมานกันเองก็ช่างเถอะทำไมต้องทรมานคนแก่อย่างข้าด้วยเนี่ยเฮ้ยช่างเถอะใครใช้อาจารย์อยู่มาหลายพันปีเล่าเฮ้ยถือว่าสร้างบุญกุศลก็แล้วกันข้าถามเจ้าฟ่านเย่เดินทางไกลอยู่ใช่หรือไม่
ท่านรู้ได้ยังไง
<laughs> ข้าไม่เพียงแต่รู้นะข้ายังรู้ว่าเขาไปที่เขาจิ้งจอก
ท่านก็รู้ด้วยเหรอ
<laughs> ทำไมเขาไม่พาเจ้าไปล่ะ
เขาบอกว่าเป็นคนนอกไม่มีพลังวิญญาณเป็นตัวถ่วงไม่ให้ไปด้วย
ปกติเจ้ามีความคิดบ้าบอเต็มไปหมดทำไมพอกับเขาถึงไม่รู้จักเอามาใช้ล่ะฮะเขาพูดอะไรเจ้าก็เชื่ออย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่เชื่อแน่นอน ข้าแค่ไม่อยากขัดแย้งกับเขาซึ่งหน้าอีก หากท่านไม่มาข้าก็จะไปเผาจิ้งจอกถามให้ชัดเจนอาจารย์ท่านมีอะไรก็พูดมาห้ามปิดบังอย่าโกหกข้า
งั้นจะบอกเจ้าก็ได้แต่ว่าเจ้าต้องตอบคำถามข้าข้อหนึ่งก่อน
ถามอะไร
เจ้าหวั่นไหวกับฟ่านเย่แล้วใช่ไหม
จะเป็นไปได้ยังไงตอนนี้เขาโกรธเขามากๆนะ เขาไม่สิทธิ์อะไรบทจะโกรธก็โกรธ
<laughs> ดูสิยังจะบอกว่าไม่หวั่นไหวอีกในจดหมายที่เจ้าเขียนถึงข้านอกจากฟ่านเย่ก็มีแต่ฟ่านเย่ฟ่านเย่โกรธเจ้าเจ้าก็โกรธด้วยอารมณ์ของเจ้าไปตามเขายังจะมาบอกว่าไม่หวั่นไหวอีก
ข้า
คนมีความรักบนโลกมนุษย์นั่นนะทั้งที่เจ้าทำเพื่อข้าข้าทำเพื่อเจ้ากลับเข้าใจผิดกันบ่อยๆจนกระทั่งต้องพลาดกันและกัน ลูกศิษย์ ดาราบนตัวฟ่านเย่เหลือเพียง2 ดวงแต่ตอนนี้เขากลับไปชิงสมบัติที่เผ่าจิ้งจอกอันตรายนะ
ชิงสมบัติเหรอ
ฟ่านเย่ไปครั้งนี้เพื่อสมบัติล้ำค่าชิ้นหนึ่งของเผ่าจิ้งจอกชื่อว่าศิลารั่วสุยแต่ประมุขเผ่าจิ้งจอกฉางเมื่อนิสัยดุร้ายพูดคำไหนคำนั้นน่าจะยกของล้ำค่าให้ผู้อื่นง่ายๆได้เหรอ ฟ่านเย่บาดเจ็บขนาดไหนเจ้ารู้ดีที่สุดไปครั้งนี้เลี่ยงศึกรุนแรงไม่ได้
ทำไมเขาต้องไปชิงสมบัติ
ชิงสมบัติต้องมีเหตุผลอีกเหรอของล้ำค่าก็คือ ของล้ำค่าจริงๆนะสิ ด้วยสภาพร่างกายฟ่านเย่ตอนนี้หากต่อสู้กับทั้งเผ่าจิ้งจอกไม่แน่ว่าดาราอาจจะดับอีกดวง ศิษย์รักถ้าเจอฟ่านเย่ห้ามบอกเขาเด็ดขาดว่าข้าเป็นคนบอกเจ้านะ
เอาละ เรียบร้อย
เจ้าตำหนักเราควรซื้อโต๊ะสำหรับ5 คนนะ
ทำไมอ่ะนั่งกับเจ้าข้าดีใจมาก
เฮ้ยเจ้าว่าข้าดีใจไหมฮะ
ก็น่าจะดีใจนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยทุกคนชิมดูอาหารพวกนี้ข้าตั้งใจหัดทำมาทั้งนั้นเลยนะท่านอาข้ายังไม่เคยกินฝีมือข้าเลยมาจะลองดู มาไปสู้
รสชาติไม่เลว
ใช่ไหมเล่า โอ้ ไปซั่ว มันทำไมเจ้าเลือดกำเดาไหลอีกแล้วอ่ะ
นี่
เกิดอะไรขึ้น
เคยไหล2-3 ครั้งช่วงนี้อาจจะร้อนใน
กี่ครั้ง
2 ครั้ง 3-4 ครั้ง ไม่ต้องตื่นตูมขนาดนี้ก็ได้
ร่างกายเจ้าเป็นอะไรไปเจ้าห้ามปิดบังข้าเด็ดขาด เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่กลับจากเมืองอี้เฉิง
อ๋องเผ่ามนุษย์อาคมสวมแหวนแล้วก็เป็นเช่นนี้แหละ
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
เกี่ยวข้องกับแหวนอี้อ๋องเนี่ยเหรอ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
ตอนที่เสียกระบี่อี้อ๋องกลับคืนที่วังใต้ดินข้ารู้สึกได้ถึงพลังสายใหม่ในร่างกายข้า หรือกระบี่เทพศิลาไร้อาวรณ์รับรู้ถึงกัน
ตอนนี้ยังมีพลังนี้อยู่ไหม
ข้าพูดไม่ถูกตอนหลังก็สัมผัสพลังนั้นไม่ได้อีก
เจ้าลองโคจรปราณดู
ดูสิไม่มีปฏิกิริยาหรือวิญญาณกระบี่รับเจ้าของผิดคน
แหวนอี้อ๋องรับเจ้าของไม่ใช่เรื่องเด็กเล่น เอากระดองเต่าเจ้ามาหน่อย
จะไปหาอาจารย์ข้าอีกเหรอถ้าหลานหลิงรู้เขาจะถูกลงโทษนะ
ข้าจะระวังตัว
งั้นข้าไปด้วย
ข้าไปคนเดียวดีกว่า เจ้าอยู่ที่นี่ หลอมยาให้ข้า
งั้นก็ได้ ฝากทักทายอาจารย์แทนข้าด้วย อย่าทำให้เขาลำบากใจล่ะ
โอ้โห เอ้ย นี่อ้าว เดี๋ยวสิ